สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เกาะติดข่าวดังออนไลน์ งานนี้ทำเนียบถึงกับผวาสั่งเก็บเอกสารของสำคัญ เผ่นหนีม็อบ 19 กันยายน ห้ามจอดรถค้างคืน เมื่อวันที่ 17 กันยายน สำหรับความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาล ในการเตรียมความพร้อม รับมือการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มแนวร่วม ธรรมศาสตร์และการชุมนุม วันที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้ ที่ประกาศเคลื่อนมายังทำเนียบรัฐบาล ในเช้าวันที่ 20 กันยายนนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุม 302 ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 17 กันยายน นายประทีป กีรติเรขา รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเรียกประชุม หัวหน้าทุกหน่วยงาน ภายในทำเนียบรัฐบาล เพื่อซักซ้อมเตรียมพร้อมรักษาความปลอดภัย ต่อมาเวลา 14:40 น.พันตำรวจเอกวัชรวี ธรรมเสมา ผู้กำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจสันติบาล 3 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ทำเนียบรัฐบาล ได้เปิดเผยว่า เบื้องต้นจะเคลื่อนย้ายสิ่งของสำคัญ เครื่องใช้ที่จำเป็นโดยเฉพาะเอกสารทางราชการที่สำคัญ ไปเก็บรักษาที่อื่นเป็นการชั่วคราวก่อน ทยอยเริ่มเก็บตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน รวมถึงเคลื่อนย้ายรถที่จอดค้างคืนภายในทำเนียบรัฐบาล ออกนอกทำเนียบรัฐบาล เพื่อรองรับสถานการณ์ ส่วนกำลังรักษาความปลอดภัยเบื้องต้นใช้ 3 กองร้อย แบ่งพื้นที่ภายในเป็นหน้าที่ตำรวจ สันติบาล ทำเนียบรัฐบาล ส่วนพื้นที่รอบนอก เป็นหน้าที่ตำรวจของกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยเจ้าหน้าที่จะเริ่มเข้ามาประจำพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน โดยใช้ตึก 20 ทำเนียบรัฐบาลเป็นศูนย์บัญชาการ พันตำรวจเอกวัชรวีเปิดเผยว่าส่วนจะมีการลดหรือเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละวัน แต่ที่คาดการไว้ไม่น่าจะรุนแรงอะไร โดยเวลานี้ทำเนียบรัฐบาลถือเป็นเขตหวงห้าม หากฝ่าฝืนถือว่าผิดพรบการชุมนุมสาธารณะ พ.ศ. 2558 สำหรับการเข้าออกทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เย็นของวันที่ 18 กันยายนเป็นต้นไป จะเปิดให้เฉพาะผู้ที่มีบัตรที่ออกโดยทำเนียบรัฐบาล และหากจำเป็นจริงๆจะไม่เปิดให้คนนอกเข้ามา ส่วนการเจรจาโดยรอบทำเนียบรัฐบาล เปิดการสัญจรตามปกติจะไม่มีการปิดถนน ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า เจ้าหน้าที่กองสถานที่ ยานพาหนะและรักษาความปลอดภัย สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หรือสลน.ทำเนียบรัฐบาลได้นำเอกสารประชาสัมพันธ์ พื้นที่ห้ามจอดรถยนต์ มาติดกระจกหน้ารถที่จอดในทำเนียบรัฐบาล โดยมีเนื้อหาว่าสลน.มีภารกิจสำคัญและมีความจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่ภายในบริเวณทำเนียบรัฐบาล ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 กันยายน ทางกองสถานที่จึง ใคร่ขอความร่วมมือห้ามจอดรถยนต์ ชั่วคราวในวันที่ 18 กันยายน ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึงวันที่ 20 กันยายน ทั้งนี้หากมีภารกิจไปราชการต่างจังหวัดและประสงค์จะจอดรถยนต์ไว้ ขอให้ติดต่อประสานงานกลุ่มบริหารการรักษาความปลอดภัย กองสถานที่ ยานพาหนะ และรักษาความปลอดภัย สลน.หมายเลขโทรศัพท์ 02-288-4355 หรือ 02-288-4302 เพื่อจัดที่จอดรถให้ที่บ้านพิษณุโลกและบ้านมนังคศิลา จึงเรียนมาเพื่อขอความร่วมมือและขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ล่าสุดจตุพรไฟเขียวเสื้อแดงร่วมม็อบ 19 กันยายนนี้ ชี้เป็นเสรีภาพ เตือนรัฐอย่าขวางเส้นทางชุมนุม เมื่อวันที่ 16 กันยายน ปี 2563 นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.ได้ Facebook Live Peace Talk โดยเรียกร้องทั้งฝ่ายผู้ชุมนุม และรัฐเน้นสันติวิธีพร้อมประสานงานดูแลความปลอดภัย โดยยึดหลักอำนวยความสะดวกต่อเสรีภาพการชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญ โดยนายจตุพรได้กล่าวถึงคนเสื้อแดงที่มาร่วมชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนว่า เป็นเสรีภาพการแสดงออกทางการเมือง เพราะจุดยืนคนเสื้อแดงไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ ส่วนปริมาณคนจะมาร่วมชุมนุม 19 กันยายนตนเชื่อว่ามากกว่าจำนวน 50,000 คนที่ฝ่ายมั่นคงของรัฐคาดเอาไว้ รวมถึงประเมินสถานการณ์การชุมนุมวันที่ 19 กันยายนว่าการชุมนุมจะอยู่ในพื้นที่ธรรมศาสตร์หรือสนามหลวงก็ตาม ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่สร้างแรงปะทะให้เกิดการกระทบกระทั่งกันแล้ว การชุมนุมคงไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงใดๆ แต่ถ้าถูกบีบไม่ให้เข้าที่ธรรมศาสตร์และยังมาบีบไม่ให้เข้าที่สนามหลวงอีก ผู้ชุมนุมต้องเดินทางไปทำเนียบรัฐบาล เมื่อเจ้าหน้าที่ตั้งด่านที่สะพาน มัฆวานรังสรรค์นั่นจะเป็นจุดปะทะที่สำคัญ เพราะถึงที่สุดผู้ชุมนุมต้องเดินทางไปถึงปลายทางตามเป้าหมายที่ทำเนียบรัฐบาลอยู่แล้ว นายจตุพรกล่าวว่าสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งก็คือเส้นทางที่อยู่นอกประกาศการเคลื่อนไหวเนื่องจากการชุมนุมแต่ละครั้งนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครและอาจจะถูกพวกไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ แทรกซ้อนขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตามถ้าธรรมศาสตร์ยืนยันปิดประตู ไม่ให้ใช้พื้นที่ชุมนุมขณะที่ผู้ชุมนุมก็ประกาศตัดโซ่คล้องประตูเข้าไป จะเป็นชนวนแรกทำให้เกิดแรงปะทะขึ้น และขาดความร่วมมือในการรักษาความปลอดภัย แต่ถ้าธรรมศาสตร์เปิดประตูให้เข้าแล้ว การร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย ผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่จะดูแลความปลอดภัยกันได้ เช่นเดียวกันถ้าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ชุมนุมที่สนามหลวงก็ไม่เกิดแรงปะทะ แต่สั่งห้ามเข้าพื้นที่แล้ว ผู้ชุมนุมคงเดินไปทำเนียบรัฐบาล และถ้าระหว่างการเดินทางไปนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีทำตามที่พูดว่าจะดูแลความปลอดภัยให้ลูกหลานแล้ว จะลดความสูญเสียจากการกระทบกระทั่งทั้งปวง และปัญหาคงไม่เกิดขึ้น ผมมีความเชื่อว่าความแข็งแรงของการชุมนุมนั้นอยู่ที่แนวทางสันติวิธี อยู่ที่การประกาศเป้าหมายให้ชัดเจน ยึดตามข้อเรียกร้อง3ข้อ 2 จุดยืน 1 ความฝันไม่มากไปกว่านี้ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆจะไม่เกิดขึ้น นายจตุพรย้ำว่าการเคลื่อนไหวไปทำเนียบรัฐบาลต้องประกาศเส้นทางให้ชัดเจน เพราะบ่งบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นอกเหนือจากเส้นทางที่ประกาศแล้ว ผู้กระทำการนั้นๆต้องรับผิดชอบ อีกทั้งตนเชื่อว่าการประสานงานที่ชัดเจนของทุกฝ่ายนั้น จะสกัดการแทรกแซงเหมือนกรณี 6 ตุลา ปี 2519 ไม่ให้กระทำการใดๆได้ ผู้ผ่านการชุมนุมมาแล้วย่อมรู้ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนของการชุมนุมทุกครั้งไม่ว่าจะเป็น 14 ตุลา พฤษภา 35 หรือเมษาพฤษภา 53 ก็ตาม เพราะเหตุการณ์ที่ไม่ได้อยู่ในแผน ซึ่งไม่รู้ว่าใครออกแบบจัดการอะไรให้กันนั้นท้ายที่สุดคือจุดเปลี่ยนของสถานการณ์ทั้งสิ้น อีกอย่างก็คือการชุมนุมเป็นการแสดงสิทธิเสรีภาพ ซึ่งผู้ชุมนุมโดยสงบต้องได้รับความคุ้มครองจากรัฐตามสิทธิในรัฐธรรมนูญแต่การตั้งข้อหาไม่ว่าผิดพรบการชุมนุมสาธารณะหรือข้อหาอื่นๆนั้นคงไม่สามารถยุติการชุมนุมได้เลย นอกจากนี้ย้ำถึงจุดยืนว่าอย่างชัดเจนและอยู่ในบริบทการคัดท้ายเพื่อให้การชุมนุมเดินไป ตามเป้าหมายสิทธิเสรีภาพ โดยเชื่อว่าสักวันหนึ่งหลายคนจะเข้าใจการกระทำของตน ส่วนการสร้างอารมณ์ร่วมในสังคมนั้นถ้าสังคมไม่เข้าใจ พื้นฐานประชาธิปไตยอยู่บนความแตกต่างกันแล้ว ใครชนะก็ปกครองไม่ได้ วันนี้ตนต้องการว่าฝ่ายที่ชนะได้รับการยอมรับและปกครองกันได้ ออกแบบกติกาให้เป็นประชาธิปไตย เสียงข้างมากได้บริหารประเทศ การเลือกตั้งต้องสุจริต ฝ่ายแพ้อยู่อย่างมีเหตุผล รัฐบาลประชาธิปไตย ต้องยึดเสียงข้างมากฟังเสียงข้างน้อย ดังนั้นการสร้างวัฒนธรรมการเมืองของไทย ต้องเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตย ไปสู่ความแตกต่าง ต้องอยู่ร่วมกันได้ และต้องรู้ว่ากำลังทำอะไรกันบ้าง ผมรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ผมไม่มีวันทรยศต่อขบวนการต่อสู้ ผมมีจุดยืนและยึดหลักการพูดคุย เพื่อลดความรุนแรง และให้เกิดสันติวิธีนอกจากนี้ พี่น้อง คนเสื้อแดงมีใจให้ขบวนการคนหนุ่มสาวทั้งสิ้น ผมเข้าใจสถานการณ์และผมรู้เวลาของผมเช่นเดียวกัน รวมทั้งผมต้องการให้นักเรียน นิสิต นักศึกษา ประสบชัยชนะ เพื่อเป็นความหวังในอนาคต นายจตุพรย้ำทิ้งท้ายถึงการเคลื่อนขบวนว่า ถ้าวันที่ 19 กันยายน ทางฝ่ายรัฐและฝ่ายผู้ชุมนุมและประชาชนไม่ประสงค์จะมีเรื่องแล้ว ฝ่ายรัฐต้องอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย เข้มงวดกับจุดที่จะเกิดการสร้างสถานการณ์ทั้งหลาย และอย่าขัดขวางผู้ชุมนุมแล้วจะไม่มีปัญหาอะไร